สวัสดีนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ที่อยู่ช่อง Zodfrag gamer เช่นเคยนะครับเล่นเกม Forsaken World เช่นเคยครับ โอเค เดี๋ยวมาต่อจาก part ที่แล้วกันดีกว่านะที่เราหยุดไว้ณตรงนี้ โอเค ต่อไปก็ไปเป็นไปที่เมืองมัวหมองนะครับ ซึ่งเมืองนี้คุณคุณอยู่แล้วครับผม ต้องมามีมี dungeon อยู่ที่นี่นะ อืม ก็ต้องคุ้นๆกับมันหน่อย
ดูเหมือนเสด็จพ่อจะบอกเรื่องการมาถึงของเจ้า ไม่ว่ายังไงก็ขอบคุณที่ช่วยเหลือ
ดิเซนการ์ดน้อย ตามหาผลึกลับในตำนาน โอเค สำรวจ โอเค เรียบร้อย กลับไปหาดิเซนการ์ดน้อยใหม่ โอเค
ผลึกลับในตำนานอันนี้ละ ตอนนี้เรามาดูกันดีกว่า
โอเค ไปตามหาหมอผี
ว่าดูเฟรทิ้งเบาะแสอะไรเอาไว้ที่ผลึกลับในตำนานนี้บ้าง
มรกต ช่วงนี้ชอบปิงนะเมื่อกี้เมื่อกี้นี่ปิงแหละ
โลกในตอนนี้ยุ่งเหยิงขึ้นทุกที พวกเอลฟ์น้อยออกอาละวาดไปทั่ว ทั้งหมดนี้ก็เพราะพวกคนจากต่างโลกพามาทั้งนั้น
ขับระโพยานรอต้นไม้ รอยาน โอเค ไปกันเลย ตรงนี้ อืม หมุน เรียบร้อยทีเดียวหาหมดเลย
ไม่ว่าใครก็ตามกระสุนข้าไม่ทัน
ทีเดียวหาหมดเลย หมอผีมรกต
ดูไม่ออกเลยว่าเจ้าจะเก่งกาจขนาดนี้ คาดไม่ถึงจริงๆ แต่ข้าต้องการความช่วยเหลือจากเจ้า
ข้ากำลังจะทำอะไรแต่ยังเขาสำคัญขอทำยา ยาวิญญาณ โอเค ทำยาว่ะ แต่ขาดยาวิญญาณ โอเค เรียบร้อย
ตาแหลม หาเจอเร็วมากเลย เอ๊ะ สักครู่นะ ยาวิเศษเสร็จแล้ว
โอเค เรียบร้อย ส่งมอบน้ำค้างวิญญาณ
ข้ากับเรดโจนส์พยายามมาหลายวันแต่ไม่ได้อะไรเลย จนเรามาแบ่งหน้าที่กัน แต่ข้าดันประสบอุบัติเหตุระหว่างทาง ยังดีที่เจ้าชายช่วยข้าไว้
อืม โอเค ตามหานักปราชญ์สาวล้อต้นไม้
ข้าช่วยเจ้าตามหาเพื่อนเจ้าได้นะ แต่ว่าเดินแบบฝืนๆมันทำให้พลังข้าอ่อนลง บางทีเจ้าอาจช่วยข้าฟื้นพลังได้
อืม โอเคมา เก็บรวบรวมดอกไม้แมนดาร่า โอเครับ รับของก่อน โอเค
ข้ากำลังต้องการดอกไม้นี้อยู่พอดี ขอวงปีต้นไม้แสงปกป้องเจ้าผู้กล้า
โอเค ขอบคุณมาก ผมตัดต้นไม้ไปสายความฝัน อืมหมุนเรียบร้อย
<laughs> ไม่ว่าใครก็ตามกระสุนข้าไม่ทัน
เหตุการณ์ประหลาดปลุกด้านมืดในจิตใจของข้า ตอนที่ข้าพยายามต่อต้านพลังด้านมืด ก็ได้มี มุกน้ำตานี้หยดออกมา และกลายเป็นเงาปราชญ์สาวชั่วร้าย
อืม เกี่ยวกับจับป่าสาว นี่แหละป่าสาว เป็นเงา อืมพลัง ไม่ใช่จะเก่งกาจแค่ไหนกันเชียว เน็ตปิงละ
ฮะ
เน็ตปิงปะเนี่ย น่าจะเน็ตปิงนิดนึง
ฮะ
อืมเรียบร้อย
รวบรวมพลัง เตรียมพร้อมยิง
ปราบปรามเงานักป่าสาวโอเคเรียบร้อย
ขอบคุณมาก พลังของข้าฟื้นเต็มที่แล้ว ข้าจะเอาคริสตัลคืนเงานี้ให้เจ้า เจ้าสามารถใช้มันเพื่อดูสิ่งที่เรดโจนส์ประสบมาก่อนหน้านี้
คริสตัลคืนเงา โอเค เรียบร้อย
กระสุนจะไปถึงทุกที่ที่ตาทั้งสองของข้ามองเห็น
นำผลึกเงามืดมอบให้เจ้าชายน้อย เก็บมาเจ้าชายเหมือนเดิม โอเคขี่กวางไป โอเคจะมาถึงแล้ว
ข้าไม่เชื่อ ข้าไม่เชื่อเด็ดขาด แต่เราต้องตัดสินใจแล้ว ในฐานะที่เป็นเจ้าชาย เราต้องปกป้องราษฎรทุกคน
อืม กำจัดการราชสำนัก นี่ปะ อืมหมุนไปเรียบร้อยไม่ตาย เผาไฟอืม
ฮะ
โอเค ตัวสุดท้าย เรียบร้อย โอเคสอบถามแผนการขั้นต่อไป วิ่งช้าจังเลย
ข้าจะบอกแผนของข้า แต่ตอนนี้ข้าต้องการพบเรดโจนส์ก่อน
โอเคเราต้องกลับกับเรสโตน ไปหาคาร์ก เป็นนักวิทยาศาสตร์ โอเค น่าจะอยู่ไกลพอสมควร หรือเปล่า โอเคอยู่ตรงนี้
ร่องรอยของเรดโจนส์เหรอ ข้าช่วยเจ้าได้ แต่ก่อนอื่น เจ้าต้องช่วยข้าเรื่องหนึ่งก่อน
โอเคมีหนูกินหินอยู่ มันกินหินเป็นหาน มีผิวหนังที่คมที่ทนความร้อนได้ ไม่ใช่ว่าหนังเพลิงโอเค ไปหาหนู อืมเรียบร้อย หนูกินหิน
เห็นเจ้าพวกนั้นไหม เอาละ ไปเอาชนะพวกมัน
โอเค เดี๋ยว ยิงไม่ซ้ายอืมไม่โดนเผาไฟเรียบร้อยแล้วก็เอาหมุนไปแดกสปินเนอร์
ฮะ ไม่ว่าใครก็ตามกระสุนข้าไม่ทัน
เรียบร้อยกลับไปหาคาร์กเหมือนเดิม
กระสุนจะไปถึงทุกที่ที่ตาทั้งสองของข้ามอง
เป็นอัศวินที่เก่งกาจจริงๆ ขนาดพวกมันยังไม่สามารถหยุดเจ้าได้ ข้าขอดูก่อนนะ ว่ายังต้องใช้อะไรอีก
โอเค ตามหาที่อยู่ของเรด แน่นอนคนมันเทพนะ
ได้ยินมาว่าเจ้าชายรับการทดสอบอยู่ที่เกาะแห่งราตรี คิดไม่ถึงว่าเขาจะมาหาข้าที่นี่
โอเค
ช่างเป็นเจ้าชายที่น่านับถือและน่าเคารพมากๆเจ้าจะบอกว่าปัจจุบันผู้คนไม่บูชาเทพเจ้าแล้วงั้นเหรอ
สอบถามความลำบากใจของ เรด
ไม่นะ เป็นไปไม่ได้
อืม ไปหาเทพธิดามิเลนา เทพธิดาแห่งพงไพร มิเลนา
ก่อนหน้านี้โนเวน่าก็มาหาข้า เธอได้มาถามเรื่องเหตุการณ์ประหลาดที่เมืองมัวหมอง แล้วข้าก็ให้คำแนะนำกับเธอไป แล้วเธอก็จากไป
อืม โอเค กำจัดวิญญาณแค้น หมุน อืม เรียบร้อย ตอบกับมิเลนา
ไม่ว่าใครก็ตามกระสุนข้าไม่ทัน
หมุนทีเดียวรู้เรื่องบอกเลย
ทำดีมากลูกข้า ได้ความช่วยเหลือจากเจ้า ข้าก็สบายขึ้นเยอะ
โอเค กำจัดนักบวชค่ำเช้า ค่ำช้า ไม่ใช่ค่ำเช้า ค่ำช้า อ่านในของผมนะ
แปลกจัง ทำไมไอ้ความชั่วร้ายถึงไม่หมดไปจากที่นี่สักที
แถมยุ่งยากยิ่งขึ้นอีก อืม เก็บลูกดอกไม้โกรธ โอเค มีสองสามดอก เก็บได้หมดเลยนะ จริงๆ โอเค อีกดอกหนึ่ง พอเรียบร้อย โอเค กลับไปหามิเลน่า ดอกไม้วิญญาณเป็นผลผลิตของเวทชั่วร้าย ต้องมีคนเอาดอกไม้วิญญาณปลูกในร่างของนักบวชเผ่าจันทราแน่ๆ แล้วก็คุมพวกเขาได้ โอเค ดอกไม้ ผีประมาณนั้นแหละ แต่เซซิล อืม เผาไฟ เรียบร้อย พอ โอเค กำจัดเรียบร้อย
เจ้าไม่ทำให้ข้าผิดหวังจริงๆ ข้าเชื่อว่าเจ้าต้องเข้ากับโนเวน่าได้ เพื่อความสงบสุขของราษฎรคอมมานโด
โอเค ตามหาโนเวน่า เป็นผู้พิทักษ์นั่นเอง
ที่แท้ก็เพื่อนของเรดโจนส์ ยินดีที่ได้พบ ข้ากำลังตรวจสอบเหตุการณ์ประหลาดในเมืองมัวหมอง เจ้ายินยอมช่วยเหลือข้าหรือไม่
ยินยอม สอบถาม โดเรส มั้งนะ อ๋อ โดเรส โดเรส
ที่แท้ก็เพื่อนของโนเวน่านี่เอง <laughs> งั้นเจ้าก็เป็นเพื่อนของโดเรสเหมือนกัน
โอเค กำจัดแมงมุมสาว หมุนไปหนึ่งที เรียบร้อย กำจัดผีกินคน
ไม่ว่าใครก็ตามกระสุนข้าไม่ทัน
ผีต้องเจอกับไฟเผา อันนี้ไปแดกไปทราย อืม เรียบร้อย อ๋อ ไม่ใช่คนละตัว รู้ยังไง เอาไปสิ คนละตัว อันนี้ผิดคน ไม่เขินเลย ถ้าผิดตัว โอเค
เรื่องแบบนี้แปลกประหลาดมาก ข้าอยากให้ความชั่วร้ายของพวกมันมาผสมกัน ดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น
เอา เอาความชั่วร้ายกับความชั่วร้ายผสมกัน ก็จะเป็นดับเบิลความชั่วร้ายดิ เออ มันนึกคิดได้แปลกๆนะ
ต่อจากนี้วางใจข้าได้
โอเค สอบถามโดเรสเหมือนเดิม
นี่มัน ในนี้มีพลังที่น่ากลัวที่ไม่รู้จัก ดูเหมือนเราต้องไปขอความช่วยเหลือจากตาแก่นั่น
โอเค สอบถามซือปี้ ที่ปรึกษาพระราชวัง
ข้าไม่เคยเห็นของแบบนี้มาก่อน ข้าต้องใช้ของวิเศษเพื่อมาชี้ขาดชิ้นส่วนนี้
โอเค ผลึกเวทโปร่งใส โอเค ไปเอา ผลึกเวทโปร่งใสมาวิเคราะห์ โอเค เรียบร้อย
ทำไมถึงช้าจัง รีบนำผลึกเวทโปร่งใสมาให้ข้า
เอา มึงกันนะ จะไปหามาให้นะฮะ
พลังนี้นะข้าคุ้นมากๆเลย เหมือนจะเคยพบบนตัว monster มาก่อน
โอเค ไปกำจัดออร์คใจสลาย ฟังดูเศร้าเด้อ โอเค ไป น่าจะอยู่ไม่ไกลหรอกดูทรงแล้ว โอเค นี่มั้ง อืม เรียบร้อย เผาไฟ หมุนไปหนึ่งที เรียบร้อย หมุนที่เราอาหารหมดแล้วจริงๆ ขี่ ขี่หมาไปด้วย เออ ขี่ขี่กวางไป น่าจะกวางพันเรนเดียร์มั้งนะ
เป็นพลังเดียวกันจริงๆ สถานการณ์แย่กว่าที่เราคาดไว้ ข้าต้องเขียนจดหมายให้เจ้าเมืองชั่วนิรันดร์เอเวอลิน เขาต้องทราบเรื่องนี้
โอเค เอาจดหมายส่งมอบให้ สอบถามแผนของวอร์เนอร์
อย่างนี้นี่เอง ข้าเข้าใจแล้ว ข้าอยากให้วอร์เนอร์ตรวจสอบอย่างละเอียด จากนั้นเราค่อยมาวางแผนกันอีกที
โอเค เรียบร้อย นำจดหมายให้วอร์เนอร์ กำจัดอสูรผู้บ้าคลั่ง อืม อันติไปหนึ่งที ที่จริงไม่ต้องอันติก็ได้มั้ง มันอ่อนแอเกินไปจริงๆ
โชคดีที่มีเจ้า
โชคดีที่ อ๋อ
ไม่งั้นข้าคงต้องเป็นโครงกระดูกอยู่เฝ้าที่นี่แน่ๆ
โอเค
หลังจากที่ข้าส่งจดหมายให้เจ้าเมืองเอเวอลินแล้ว เจ้าอัศวินเมืองชั่วนิรันดร์ก็จู่โจมข้า
โอเค เจ้าเมืองเอเวลิน เก็บรวบรวม เปิดเผยแสดงใจ แสดงใจ เออ เป็นเศษ โอเค เรียบร้อย
ข้านำน้ำค้างแสงอรุณไปซ่อนไว้แล้ว เดี๋ยวเจ้าแกล้งไปรายงานผลสำรวจของข้า ให้ท่านเจ้าเมืองเอเวอลินทราบ จากนั้นก็สาดน้ำใส่เขาทันที
อ๋อโอเค
ที่นี่เกิดอะไรขึ้น ข้า นั่นข้าไม่ได้ตั้งใจ ข้าถูกควบคุมอยู่
โอเค ด้านนอกมีเงามายาจำนวนมาก จะช่วยมันกระต่ายให้หน่อย โอเค เงามายา สรุปมึงโดนสิงอยู่ว่างั้น อืม เรียบร้อยเผาไฟ อืม ยิงไปไม่กี่เม็ด ตายเรียบร้อย แก้ปัญหาเงามายานอกเมือง เรียบร้อย
นี่เป็นชิ้นส่วนไดซาโอ มันมีพลังชั่วร้าย นี่คือตัวการของเหตุการณ์ประหลาดในเมืองมัวหมอง
อืม
กองทัพพายุบัดซบ
โอเค
กระสุนจะไปถึงทุกที่ที่ตาทั้งสองของข้ามองเห็น
นำเศษวิญญาณมอบให้เจ้าชายน้อย โอเค กลับไปหาเจ้าชาย น่าจะไกลแล้วตอนนั้น ไกลไหม น่าจะไกลอยู่ มันข้ามฝั่งกันเลยนะจริง โอเค ขี่ม้าลงน้ำ อืม คนละฝั่งกันเลย โอเค เป็นปราสาทที่ใหญ่เหมือนกันจริง เมืองมัวหมอง ที่จะไม่มัวหมองต่อไปแล้ว โอเค
ชิ้นส่วนไดซาโอเหรอ มิน่าถึงได้มีพลังชั่วร้ายขนาดนี้ เอามามาให้ข้า ข้ามีวิธีควบคุมพลังของมัน
เจ้าคนกลับไปบอกข้าเพราะข้ารู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ โอเค กลับไปเดซิงการ์ด โอเคนะครับผู้ชมก่อนที่จะไปกันต่อเดี๋ยวผมขออนุญาตจบไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้ได้พบกับ อี พี หน้าสำหรับเกม Forsaken World นะครับ สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนครับ